สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อดิวนะคะ จากคลิปที่แล้ว ก็ทำคลิปไว้นะคะว่า หนึ่ง ปีที่ดิวมาอยู่ที่ ยู เอส เนี่ยจะเป็นยังไง ก็เลยมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนใน Facebook ฟัง ดิวก็อยากมาเล่าประสบการณ์ว่า เรื่องธรรมดาธรรมดาในนิวยอร์กเนี่ยค่ะว่าคนในนิวยอร์กเขาเป็นคนยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ที่ดิวบอกว่าในคลิปก่อน เอ่อดิวอยู่ที่รัฐนิวยอร์กใช่ไหมคะ ก็คือรัฐนิวยอร์กจะเป็นรัฐแบบรัฐใหญ่ๆเลยของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็จะแบ่งเป็น โซนต่างๆนะคะ ส่วนดิวจะเรียกว่านิวยอร์กซิตี้ก็คือจะเป็น เอ็น วาย ซี นิวยอร์กซิตี้ก็จะแบ่งออกเป็นบรอนซ์แบ่งออกเป็นลองไอแลนด์ แบ่งเป็นบรุกลิน แบ่งเป็นควีนส์ แบ่งเป็นแมนฮัตตันค่ะ ก็จะมีห้า borough อันนี้ search มาจากเน็ต ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ season นะคะ จะมี ฤดูกาลต่างๆ จะมี winter จะมีดิวมาตอนแรกดิวมา winter แล้วก็จะเป็นสปริง แล้วก็มา summer แล้วก็ จะเป็น fall นะคะ fall ก็คือ ตอนมาตอนแรกดิวมา winter ก็จะเป็นอากาศแบบหนาวติดลบเลย แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็นสปริงนะคะ ก็จะเป็นแบบอากาศก็จะเย็นๆหน่อย แล้วก็จะเป็นเหมือนดอกไม้ ฤดูนี้แบบสวยมาก ก็คือเหมือนพวกต้นไม้ดอกไม้จะแบบผลิดอกออกผล ก็จะสวย ดอกไม้ที่นี่ก็จะเป็นแบบดอกใหญ่ๆตุมๆอย่างเงี้ย เหมือนพวกคาร์เนชั่น พวกดอกไม้ฝรั่งอะค่ะ จะเป็นใหญ่ๆ อืม อากาศกำลังเย็นกำลังโอเค น่าเที่ยว สปริง แล้วก็ summer summer ก็อากาศเหมือนที่ไทยเลยค่ะ แต่ว่าจะหน้าร้อนก็จะร้อนจริง ร้อนเหมือนที่ไทย แต่ว่าจะไม่ ไม่ ไม่ไงล่ะ ไม่ชื้น อากาศไม่ชื้น จะเป็นร้อนแห้งๆ ค่ะ ก็ ก็น่าเที่ยวอยู่ แล้วก็คนที่นี่จะชอบไปอาบแดดกันนะ พวก Central Park อะไรก็จะแบบ ปู ปูผ้าอะไรเงี้ยค่ะ นั่งแล้วก็แบบอาบแดดถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ ก็จะเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะคะ เขาจะไม่ค่อยอายเท่าไหร่ แล้วก็ฤดูสุดท้าย ก็ ก็จะเป็น fall นะคะ fall ก็คือจะเป็นเหมือนใบไม้กำลัง โรยกำลังร่วง ดอกไม้ใบไม้ทุกอย่างร่วง ร่วงหมด ก็จะสวยเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี จะอยู่ในแบบ จะเห็นบ่อยๆในซีรีส์เกาหลี แล้วก็ ดิวจะเล่านิสัยคนนิวยอร์กนะคะ นิสัยคนนิวยอร์กก็จะคล้ายคนกรุงเทพ ก็คือเดินเร็ว พูดเร็ว ทำอะไรเร็ว ค่ะ คนที่นี่เขาจะค่อนข้างที่จะใช้ subway เยอะนะคะ subway ก็คือรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าจะ จะมีทาง subway อย่างเดียวเลย จะไม่มีแบบ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เหมือนที่กรุงเทพ ที่นี่เขาจะใช้แค่ เขาจะเรียก subway อืม ก็คือเป็นทั้งใต้ดินแล้วก็บนดินได้เลย เหมือนบางทีบางขบวนก็จะอยู่ใต้ดิน บางขบวนก็จะอยู่บนดิน แต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในเมืองแมนฮัตตันอะไรเงี้ยก็จะ อยู่ใต้ดิน ค่ะ แล้วก็ จ่ายราคาเดียวไปได้ทุกที่เลย คนที่นี่จะไม่ค่อยขับรถ ค่าที่จอดรถแพง ตกแบบประมาณพันบาทไทยนะเรื่องซักผ้าซักผ้าที่นี่จะไม่มีราวแขวนผ้านะก็คือ มันจะมีสองตัวมี washer กับ dryer washer ก็คือเอาเราไปซักผ้าปั่นธรรมดาเหมือนที่ไทยแต่ว่า dryer นี่ก็คือเหมือนเป็นเครื่องอบอบด้วยความร้อนนะคะด้วยไอน้ำความร้อนแล้วคราวนี้เวลาที่อบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาออกมาแล้วก็สลัดใส่ได้เลยจะไม่มี ราวแขวนเสื้อเหมือนอยู่ที่บ้านเรา นี่ก็นี่ก็งงอยู่ว่าตอนมาตอนแรกทำไมแบบเป็นนี้ก็เอองงๆค่ะแล้วก็ น้ำประปาที่นี่นะคะก็คือกินได้ อืมแล้วก็แบบสามารถอาบน้ำแล้วก็สามารถดื่มไปในได้ในเวลาเดียวกันก็ two in one ก็ดี แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค่าซื้อน้ำปกติถ้าอยู่ที่ไทยก็กินน้ำประปาได้แต่ว่าเราก็ต้องมีเครื่องกรอง ใช่แล้วบางทีก็ต้องซื้อน้ำกินเพราะว่าน้ำประปาของเราจะมีคลอรีนก็มีเพื่อนที่นิวยอร์กอะค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยพี่ฉันอะไปเที่ยวเมืองไทยมาอืมเขาก็ เป็นแบบ backpacker ค่ะแล้วก็นั่งจากภาคเหนือลงมานั่งรถบัสแล้วก็ลงไปภาคใต้แล้วเขาบอกว่าไม่รู้ทำไมพี่ฉันอะท้องไม่ดีท้องไส้ไม่ดีตลอดเลยอะไรเงี้ยอืมหรือเป็นเพราะกินน้ำจากห้องน้ำประปานี้หรือเปล่านี่ก็เลยตกใจก็เลยแบบเฮ้ยที่ไทยเขาไม่กินน้ำประปากันนะ อืมน้ำประปามันมีคลอรีนมันไม่อร่อยบางที่ก็ ไม่ standard ไม่ไม่มีแบบสีบางทีก็สีน้ำตาลบางทีก็สีแดงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เลยบอกเพื่อนเพื่อนอ๋อเป็นว่าเหตุผลนี้นี่เอง อืมแล้วตอนดิวมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็คือแปลกใจคือคนที่นี่เกือบทุกคนรู้จักประเทศไทย อืมทั้งๆที่แบบประเทศเราเล็กนิดเดียวเองทำไมคนถึงรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ก็เฮ้ยเธอมาจากประเทศไทยดีจังเลยส่วนใหญ่ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารไทย มีกับทุกที่ค่ะคนที่ติดใจอาหารไทยแต่ก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็เป็นไทยสไตล์ฝรั่ง เรื่องห้องน้ำก็จะไม่จะไม่มีสายชำระก็จะต้อง ใช้ทิชชู่ค่ะแล้วก็บางทีบางที่เขาก็เหมือนแบบปล่อยทิชชู่ลงไปใน ส้วมได้เลยแต่ว่าบางที่ก็ไม่ได้บางที่ก็ส้วมตัน ค่ะแล้วก็คนที่นี่ภาษาที่สองจะเป็นภาษา Spanish Spanish ก็คือจะฮิตกันพูดได้มีเพลงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะนี่ก็จะมีเพื่อนเวลาไปเรียนภาษาอังกฤษเวลาไปโรงเรียนก็จะเจอ Spanish กับอยู่ไปโรงเรียนดูไม่ค่อยได้เจอเพื่อนคนไทยเลยแทบจะไม่เจอเพื่อนคนไทยเลยเพราะว่าดูมาที่เนี่ยดูมาคนเดียวก็เลยคิดว่าเออมาหาเพื่อนเอาข้างหน้าดีกว่า ค่ะแล้วเพื่อนที่ได้ก็คือจะไม่ค่อยมีคนไทยด้วยความที่ว่าเราลงเรียนเองเราหาที่เรียนเอง อืมก็จะมีเพื่อนเป็น Spanish อยู่ในห้องเรียนแล้วก็จะมีคนจีนมี Chinese Spanish Chinese เขาก็จะพูดคนละภาษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องสื่อสารภาษาอังกฤษ ค่ะไปเรียนคลาสเรียนก็ถือว่าดีเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่ามาที่นี่ ก็อยากมาเรียนภาษาก็คือสมใจอยาก ต จากที่บ่นๆมาเยอะก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าให้ฟังใหม่ ขอบคุณนะคะที่ฟัง มาแล้วก็ดูวิดีโอ ถ้าอยากรู้อะไรก็สอบถามได้ ถ้าอยากแนะนำเรื่องอะไร เรื่องการพูด เรื่องใช้ภาษาอังกฤษ เรื่องท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ก็ ถามได้ค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำได้ ขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอ ไปแล้ว บ๊ายบาย